โคตรนะพี่มาหากรอย่าให้พี่ได้เกิดเพราะพี่เปิดไม่เลือกหน้านะน้องนะเดี๋ยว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 มึงเป็นยอนไนดะ้แครี่ที่ดีต้องเปิดดีเหมือนโตโลเริ่มต้นเกมมากูโดนเปิดเลยอ,อ้าวก็ะจอกบ,บอกเก๋งดุกดิกดุกดิกดุกดิก,ดกลารมกูก็ปัญญาอ่อนเหลือเกินมาบวกแก้เคลนเลยเว้ยเพื่อนมีหน้าที่ก็คือยิงยิงกูยิง,อย,ยยงอย่างเดียวเพราะกูเกิดเป็นยอนหน้าพี่เดียวก็คือยิงยิงยิงโอ้เก็บาย ได้กลิ่นอสูรกูล็อกแล้วเพื่อนไม่น่ารอดเอ้ไพวกโง่เนี่พวกแกคิดว่าแกสาวบานค่าฉันได้กันเหรอมึงดูถูกกูมาเกินไปแล้วเว้ยตายยังหมาเมื่อกี้มึงเล่นกูซะแสบหนังเลยนะเอาสอนโอลิมปัสกูไปแดงเฮ้ยทำเพื่อนกูอะได้ขาวเูดะนี่ตายซะหน่อยไอ้เอาสอนโอลิมปัสกูไปแดก เหมือนกูน Yo. ah. ั่งดูคนบ้าทะเลาะกันอย่านะเว้ยอย่าอย่าเวทหยุดอยาทุกอย่างเวื่งฟิออกมากูรอดลาอ้าวกระสุนกูโดนหัวหมาที่ไหนตายวะเนี่ยผมนี่แข็งเลยครับผมนี่ก็สอยเลยครับพูดไรพวกโรคจิตผมนี่ก็ดีจิตต้อนเลยครับผมผมนี่ก็ตายเลยครับเวทได้กูดึงติดไปแต่ลลางวิญญาณไปไหนแล้วก็ไม่รู้ สัตว์แล,แล้วมันก็ได้เวลาเปิดโปรยอด<ผ>มไม่เคยตก<ร>เ,<ล>เมตาไนะว้กุศ <c oughs> ใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็นแม้ตอน<ด>ต้น,ตน<ด>เกมนิดดีงกูเลิกเกิน,ด,ด,นดึงสักขนกูแดกไปเหลือแล้วเนี่ยก็เธอมันน่าดึงดูดต,ตอนต้นเกมมบงกรไอหมูป่าที่เล่นกูเลิกเกินนะมึงอเอาสอนในโอลิมปัสกูไปแดกเลยแมเอ้ยเลือดไหลเป็นโลหิตเลยกูเฮ <c oughs> มันมาถึงยุคที่ยอดต้องดักภูมิแล้ววะ <c oughs> บอกแล้วอย่าให้พี่เกิดพี่เปิดได้หมดแล้วมาสิโฟล์นมันหลับไกล้ๆพี่นี่ขับเงียเบบี้มันหลับไกล้ๆกูเดี๋ยวสอนโอลิมปัสกูไปแดกไม่ตายมาสิใครใครอะไรยุ่งปัญญาณเออปัญญากูฟิกออกไลยมึงมามึงมากูเปิดได้หมดเลยเลดเก็บแล้วกูเปิดได้หมดเลยเพื่อนนี่สอนโอลิมปัสกูไปแดก อะไรเขี่ยวหัวกูวะดักพุม่มกูดักพุ่มย้อนดักพุม่มบอกใครใครจะเชื่อว่านี่นี่เกมแม่เคยไม่ตายเอาเยื่อลอะไรใหม่มาแล้วเลยจ้าตายจะเถิยนี่เลย ยอนดักพุ่มโคตรเะียเฟียวแม่จ๋าช่วยด้วยโดนยอนดักแล้วก็ชนะแบบอีซีบอกแล้วยายพี่ได้เกิดพี่เปิดได้หมดเนยนนนนยอนบ้านป้างดักพุ่มเบ่บ้าบอสินดีมึงยังดีด้เจอยอนดักพุ่มกูนี่สิเจอเฮเลนดักพุ่มโอ้โหตายเลยกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮเลนเมาสกิลไหนฆ่ามึงเว้ยแล้วมึงเล่นตัวอะไรวะดันมันถึงตายได้ กูเล่นโตโลเลือดเต็มโดนเฮเลนดักพุ่มตุย